ลาดกระบังนี่ยืนอันดับหนึ่งกันอีกแล้วนะครับกับปีนี้นะ กับการจัดอันดับนะครับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะสิบอันดับมหาวิทยาลัยที่น้องๆอยากเข้ามากที่สุดของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับข้อมูลก็คือเก็บของปีที่แล้วเนาะเดือนมกราถึงธันวานะครับปีนี้มันยังไม่ครบปีก็เลยยังไม่ได้เก็บนะในปีนี้อันดับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับก็คือลาดกระบังเนี่ยยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ก็จริงแต่ว่าจุฬาเนี่ยได้แซงศิลปากรนะครับจากอันดับสามขึ้นมาเป็นอันดับสองเลยส่วนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยครับพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับสี่เลยนะตามมาด้วยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับที่ของปีที่แล้วเนี่ยเป็นอันดับที่แปดส่วนตอนนี้ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยหลุดจากสิบอันดับแรกไปแล้วนะหลายคนก็จะสงสัยแล้วว่าจะมาจัดอันดับมอนั้นมอนี้มาพูดอะไรเยอะแยะนักหนาทำไมต้องบอกว่ามอนี้หลุดโผมอนี้เลื่อนอันดับขึ้นมอนี้อันดับลงจะพูดทำไมเยอะแยะคือผมจะมาบอกว่าผมเห็นด้วยสุดๆไปเลยครับคืออันดับของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็จริงครับแต่ว่ามันมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะก็คือน้องๆเนี่ยได้เรียนในที่ที่อยากเรียนหรือเปล่าสภาพแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเนี่ยตรงกับใจของน้องไหมแนวทางในการเรียนวิชาที่ได้เรียนคณะสาขาที่เปิดสอนรวมไปถึงวุฒิที่ได้ครับมันมีความสำคัญมากๆเลยนะครับที่จริงๆแล้วเป็นตัวตัดสินใจว่าจะเรียนที่ไหนนะไม่ใช่แค่เรื่องอันดับของมหาวิทยาลัยเอาจริงๆที่หยิบอันดับมาให้ดูครับเพราะว่าน้องๆหลายคนจริงๆแล้วคือไม่มีไอเดียด้วยซ้ำครับว่าควรเริ่มต้นที่ไหนที่ไหนมีคณะสถาปัตย์ให้เรียนบ้างก็เลยว่าสิบอันดับนี้อาจจะเป็นตัวตั้งต้นแรกในการทดลองศึกษาดูว่ามอไหนเป็นยังไงบ้างเนาะแต่บอกเลยครับผมเจอทั้งน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ตามมหาวิทยาลัยเหล่านี้มาเยอะแล้วครับเก่งๆกันทั้งนั้นแหละเหมือนกันว่าหลักสูตรแต่ละที่เนี่ยก็จะได้วุฒิไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็มีหลักสูตรในการเรียนที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเป็นตัวอย่างที่น้องๆควรจะไปศึกษาดูก่อนนะมันมีปัจจัยอื่นด้วยครับเช่นสถานที่เรียนเนี่ยมันไกลบ้านเกินไปไหมค่าเรียนต่อเทอมเนี่ยมันแพงไปไหมนะครับลองปรึกษากับที่บ้านดูนะทุกๆคนสามารถเรียนจบมาแล้วสำเร็จและล้มเหลวเหมือนกันได้หมดทุกคนครับมันอยู่ที่ใครจะพยายามไปสู่ความสำเร็จได้มากกว่ากันขอให้น้องๆทุกคนนะครับที่กำลังขึ้นสู่ม หก นะครับสู้ๆให้เต็มที่นะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้ดังหวังด้วยนะครับ